สวัสดีค่ะทุกท่านมาพบกันเหมือนเช่นเคยนะคะกับรายการเลขเด่นประจำวันกับอาจารย์รักษ์ทาง MThai ค่ะวันนี้เป็นวันศุกร์ที่ 6 ตุลาคมนะคะทุกท่านคะอย่าลืมนะคะเข้าไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน MThai ไปจับจองเป็นเจ้าของวอลเปเปอร์ชุดเศรษฐีทันใจค่ะที่ผ่านพิธีบวงสรวงโดยอาจารย์มิกพัชรทุเทวะแล้วก็ออกแบบโดยอาจารย์ปอนโหรามหาเวทนะคะชุดนี้เสริมเรื่องการงานการเงินโชคลาภแล้วก็ความรักค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันค่ะว่าในดวงชะตาคนที่เกิดวันศุกร์วันจันทร์วันพุธกลางคืนเนี่ยวันนี้นะเป็นวันที่คุณชิลๆนะคะค่อนข้างจะผ่อนคลายกับสิ่งรอบข้างนะคะเป็นวันหนึ่งที่คุณจะได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆแล้วก็สามารถที่จะสร้างโอกาสดีๆให้กับชีวิตคุณได้ด้วยการเงินค่ะเหมาะกับการเก็บออมแล้วก็การซื้อฉลากหรือกองทุนต่างๆเนี่ยก็จะเป็นกำไรนะคะให้คุณในอนาคต ระมัดระวังการเดินทางไว้สักนิดนะคะอาจเจออุปสรรคนะคะการเดินทางมันอาจจะเกิดการล่าช้าขึ้นได้ สำหรับคนที่เกิดวันพุธวันพฤหัสบดีและก็วันอังคารค่ะถ้าพูดถึงเรื่องงานเนี่ยต้องระมัดระวังนะคะในเรื่องของการติดต่อประสานงานอย่าตัดสินใจอะไรนะคะที่มันนอกเหนือหน้าที่ตัวเองจะเดือดร้อนได้ ในส่วนงานอื่นๆเนี่ยก็ถือว่าคล่องตัวก้าวหน้านะวันนี้คุณมีโชคด้านการเสี่ยงค่ะแล้วดวงความรักของคนโสดเรียกว่าแจ่มมากๆเลยเพราะว่าจะมีคนเข้ามาพัวพันนะคะเป็นคนที่จริงใจกับคุณด้วยระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพนิดนึงนะคะอย่าไปยกของหนักนะเดี๋ยวจะเจ็บตัวได้ สีมงคลวันนี้จะเป็นสีม่วงน้ำเงินแล้วก็สีเหลืองสด ทีนี้เครื่องประดับเสริมดวงนะคะในรอบสัปดาห์นี้ก็จะมีเพชรมีหยกแล้วก็ไทเกอร์อาย เรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะที่จะเสริมดวงการงานนะคะถ้าคุณต้องการที่จะเน้นเรื่องงานเนี่ยให้ไปไหว้หลวงพ่อสมหวังพระศิวะมหาเทพหรือเทพเจ้ากวนอูก็ได้นะคะแต่ถ้าเกิดเราต้องการเสริมดวงในเรื่องของโชคลาภกับการเงินเนี่ยก็ต้องไปขอพรจากหลวงพ่อบ้านแหลมค่ะพระอุปคุตแล้วก็พระศิวลี คนที่เกิดในวันนี้นะคะหรือในเดือนนี้นะคะในช่วงสัปดาห์นี้ ถ้าจะทำบุญวันเกิดนะคะขอให้ทำบุญที่เกี่ยวข้องกับการศึกษาหรือยารักษาโรคค่ะอานิสงส์จะทำให้เราอะค่ะมีโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะอุปสรรคต่างๆมันจะผ่านพ้นไป ข้อสำคัญนะจะทำให้สุขภาพแข็งแรง ส่วนอาหารค่ะที่จะใส่บาตรเลี้ยงพระถวายสังฆทานเนี่ยต้องมีเนื้อหมูอยู่ในอาหารนะคะตรงนี้จะเป็นเคล็ดว่าเวลาเราจะทำอะไรก็แล้วแต่มันจะเกิดความราบรื่นค่ะนะคะทำอะไรมันก็จะง่ายๆนะคะเอาละค่ะเรามาดูกันค่ะว่าเลขเด่นประจำวันศุกร์นะคะที่6ตุลาคมมีอะไรบ้างในช่วงเวลา 17.30 น.ชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะเป็นเลข3เลข6เลข5เลข0เลข2เน้นไปที่เลข3กับเลข6ค่ะสำหรับชุดจับคู่31 34 37 38 39 16 46 76 86 96 แล้วในช่วงเวลา 18.30 น.ค่ะชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะเป็นเลข6เลข8เลข1เลข9เลข7เดี๋ยวไปที่เลข6กับเลข8นะคะชุดจับคู่60 62 63 64 65 08 28 38 48 58ส่วนในรอบ 19.30 น.ค่ะชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะเป็นเลข5เลข4เลข7เลข3เลข2เน้นไปที่เลข5กับเลข4ชุดจับคู่ค่ะ50 51 56 58 59 04 14 64 84 94ก็เป็นทั้ง3ช่วงเวลานะคะของวันศุกร์ค่ะทุกท่านอย่าลืมนะคะมันทำบุญมันใส่บาตรนะคะแล้วก็มันให้ทานอันนี้ส่วนจะทำให้เรามีโชคลาภมีเงินมีทองเข้ามาแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่อาจารย์รักษณ์นะคะอยากจะขอกำลังใจจากทุกท่านช่วยกดไลค์กดแชร์ให้กับทางรายการด้วยค่ะพรุ่งนี้มาพบกันใหม่ค่ะกับรายการเลขเด่นประจำวันกับอาจารย์รักษณ์ทาง MThai วันนี้ลาทุกท่านไปก่อนก่อนจากกันขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ